ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่9ตุลาครับ ปี63วันนี้ก็จะมา ยกลอบครับที่ดักไว้ เป็นลอบกบครับ เพิ่งดักวันนี้วันแรกครับลองดูครับ ติดตามกันเลยครับ นี่ครับลอบแรก อุ้ยพี่น้อง กบมันอยู่ใกล้ๆแต่มัน ไม่เข้าแล้วมั้ง นั่น ไม่เข้าครับ แต้มแรก ยกมาแล้วครับสองหลัง ได้ตัวหนึ่ง หลังนี้ไม่ได้เลยครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ไปดูหลังต่อไปครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น เวลาตี 5โดยประมาณครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ แถวนี้ก็ยังไม่เคยมาดักเท่าไหร่ครับแถวนี้ ไม่รู้ว่า จะพอมีกบหรือเปล่าครับแถวนี้ แต่กบมันก็อยู่ทุกที่ครับแต่ปีนี้กบเยอะ นี่ครับ หลังหนึ่ง อ้าว โอ้พี่น้อง ได้อยู่ครับนี่ โอ้ 4-5 ตัวเลยครับโอ้โหคือ โอ้โห ได้ครับใช้ได้ครับ หลังนี้ใช้ได้เลยครับโอ้โห พลาดแต้มนั้นมาได้แต้มนี้ ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ ติดตามกันไปต่อไปเลยครับ ก็ใส่ทั้งหมด12หลังครับ ก็มากู้ ช่วงตี 5วันนี้ก็เป็น ช่วงพายุเข้าครับ เข้ามาประมาณ2 วันวันนี้ครับ ฟ้ามืดครึ้มเลยครับ ข้าวก็สวยมากเลยครับ ข้าวแถวนี้ข้าวเขาแบบ เขามีสระเขามีน้ำก็สูบ ใส่ สวยงาม เอาละครับ เมื่อกี้พลาดแต่ไม่ได้อีกตรงนั้น แต้มหนึ่งครับ เอาละครับ ร้อยเชือกก่อนครับ ครับเดี๋ยวไปดู อีกที่หนึ่งต่อเลยครับ เอาละครับ นี่ครับ แต้มนี้ว่าไงโอ้ได้ตัวเดียวครับโอ้ ตัวหนึ่งครับได้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ก็ไซส์กำลังน่ากินเลยครับ เป็นกบใหม่ครับกบใหม่ โอ้ ร้อยเชือกนะครับ เอาละครับ สาม นี่นะครับ กบมันก็อยู่ทุกที่แหละครับดักตรงไหนก็ได้ครับ ว่าเราใส่เหยื่ออย่างนี้มัน เราดักตรงไหนก็ได้มันได้กลิ่นมันก็มาเข้า เหยื่อเป็นเหยื่อปลาสับครับ เหยื่อปลาสับปลาอะไรก็ได้ครับ สับแล้วก็เอามาใส่ เอาลองดู หลังนี้ว่าไงครับหลังนี้ ครับดิ้นตุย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 เลยครับ นี่ครับ อ้าวสองแต้มครับ สองแต้มครับโอ้โหใช้ได้เลยครับ ว้าว ตัวใหญ่เหมือนกันครับเนี่ย สองแต้มนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ ว้าว ตัวบักเอฟ ลมเย็นเลยครับช่วงนี้พายุ เข้าฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวร้อย เชือกแป๊บหนึ่งครับ ไปครับ ลุยกันต่อเลยครับ โอ้ ลม หน้าหนาวก็เริ่ม ลมหนาวเริ่มลงมาแล้วครับ ว้าว กบครับ กระโดด โอ้ ผมอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้นี่เอง เอาละครับ ดูแต้มนี้ว่าไงครับ แต้มนี้ ลุ้นกันครับ ว้าว กระโดดจึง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 เลยครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ สองตัวครับ สองแต้มครับพี่น้อง มันไม่ใหญ่มากครับ ดูครับ นี่ครับ ก็พอได้กินครับ หาอยู่หากินครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ล้างครับ เอาไปล้างที่บ้าน ช่วงเช้ามาดักก็ดักช่วงมืดๆ หน่อยครับ ดักช่วงกลางวันไม่ได้ครับ เดี๋ยวคนเห็นก็มาลักเอาครับ ขโมยเยอะครับ ขนาดเพื่อนไปดักเบ็ด ยกไปทั้งคันหมดเลยครับ ยกไปทั้ง โอ้โห